เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเบเกเรโยเย โซเซจาเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเบเกเรโยเย โซเซจาเอลิเกฮาเฮ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เมื่อกี้เราได้ฟังเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะทายกันได้ไหมเอ่ยว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะเรียนกันเรื่องสระเอ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาฟังนิทานกันเรื่อง งูเกเรกับชาวป่า โดยนักเรียนสังเกตคำที่ประสมด้วยสระเอ แล้วช่วยกันจับใจความสำคัญของเรื่องนะคะ นิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่า วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวป่าคนหนึ่งชื่อนายเก่ง เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาชะเอม ซึ่งเป็นพืชที่ใช้ทำยา ขณะเดินทางกลับบ้าน เขาพบงูตัวหนึ่ง นอนแข็งตัวอยู่บนทางเดิน เขาเกรงว่างูจะตาย ด้วยความสงสารจึงจับงูใส่เป้พากลับมาที่บ้าน เขานำงูมาผิงไฟ เปลวไฟช่วยทำให้งูอบอุ่นขึ้น งูเริ่มหิวจึงเลื้อยไปกัดเด็กที่นั่งเล่นอยู่ในเปล เสียงเด็กร้องไห้ทำให้นายเก่งและเพื่อนบ้านวิ่งมาดู เด็กได้รับการช่วยเหลือ ส่วนงูเกเรถูกไล่ตีจนตาย จากนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่า มีคำใดบ้างคะที่ประสมสระเอ ใช่แล้วค่ะ มีคำว่า เก่ง ชะเอม เกรง เป้ เปลว เปล และคำว่า เกเร เก่งมากเลยค่ะ จากนิทานที่นักเรียนได้ฟังกันไป นักเรียนคิดว่าลักษณะนิสัยของงูควรนำมาเป็นแบบอย่างหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนลองคิดกันดูนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือไม่ควรค่ะ เพราะว่างูไม่สำนึกในบุญคุณที่นายเก่งได้ช่วยชีวิตของตนเองไว้ ให้รอดจากความตาย ความรู้เรื่องสระเอ นักเรียนคิดว่าสระเอเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวคะ สระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ และสระเอจะนำมาเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น เก เจ เท วิธีเขียนสระเอ ให้เขียนโดยเริ่มต้น โดยการเขียนหัวจากเส้นบรรทัดล่าง แล้วลากเส้นตรงไปจดเส้นบรรทัดบน ตามลูกศรดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำด้วยสระเอกันค่ะ เก สะกดว่า กอเอเก เจ สะกดว่า จอเอเจ เฮ สะกดว่า หอเอเห ไม้เอกเฮ เปล สะกดว่า ปลอเอเปล เตร สะกดว่า ตรอเอเตร ไม้เอกเตร เล่น สะกดว่า ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น นักเรียนมาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอกันต่อนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรก เก เท เฮ เป เบ เก่ง เด่น เส้น เลน เอน เพลง เหล่ เข่ง เก่ง เว้น เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำที่ประสมด้วยสระเอค่ะ ประโยคแรก น้องเทน้ำ แม่ไกวเปล เฮกล่อมน้อง เด็กๆวิ่งเล่นในสนาม เต้กลัวจระเข้ น้องร้องเพลงเพราะ พี่เต้นรำเก่งมาก เอและเป้ช่วยกันทำเวร เราไม่ควรเป็นเด็กเกเร เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ครูให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาโดยการทำแบบฝึกหัด ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเราจะกลับมาพบกันในอาทิตย์ถัดไปค่ะ